ท่านผู้ชมที่เคารพครับเช้าของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมมาตั้งแต่ตีห้านะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ย บัวหลวงสีชมพู ด้านโน้นก็เป็นโบสถ์อัครสถานของคริสตจักรอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟครับมองแล้ว สะท้อนแสงสวยงามมากนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันพญาวัน วันพญาวันก็คือวันสตาร์ทที่จะ พระอาทิตย์เริ่มเข้าสู่ราศีใหม่ จริงๆก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วล่ะ ก็เป็นวันครอบครัวบ้างเมื่อวานนี้ สิบสาม ก็เป็นวันที่สรงน้ำพระเอาเอาพระลงว่างั้นเถอะ และ สิบสี่ ก็เป็นวันครอบครัว แล้วก็ สิบห้า วันนี้ก็จะเอาเอาพระขึ้น แต่ว่าเป็นวันพญาวัน ผมก็ชวนพี่สันเข้ามา พูดคุยกับท่านผู้ชมหลายเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งก็ เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้พี่สันไปที่ไหนนะ
พระธาตุดุมครับ
เออเป็นไงบ้าง
เอ่อพระธาตุดุมเนี่ยเป็นปราสาทขอมที่ผม เอ่อทำการค้นคว้าว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดครับในบรรดาปราสาทขอมของเอ่อบริเวณนี้นะ
อืม อืม
เพราะว่าดูจากวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นอิฐเผาแล้วก็รูปทรงรูปทรงเนี่ยไม่เหมือนปราสาทขอมอื่นๆในในในบริเวณนี้เลย
อ๋อ
แต่ว่าพระธาตุดุมเนี่ยกลับไปคล้ายคลึงกับสัมโบไพรคุปไปคล้ายคลึงกับปราสาทพระโคปราสาทเหลือเล่ยซึ่งเป็นปราสาทขอมเนี่ย ตั้งแต่ยุคนู้นนะครับเจนละต่อกับอาณาจักรขอมตอนต้น ฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปราสาทขอมรุ่นเก่าๆที่ก่อนที่จะมีเมืองพระนครก่อนที่จะเป็นอาณาจักรยิ่งใหญ่เนี่ย
ครับผม
ปราสาทเขาไม่ได้ทำด้วยหินครับ
อ๋อ
เขาทำด้วยอิฐเผา
อืม
ปราสาทขอมที่ทำด้วยหินเนี่ยมาเริ่มในยุคกลางๆปราสาทอันแรกก็คือปราสาทเอ่อผม ผมผมยังนึกชื่อไม่ออกยังติดปากอยู่แต่ว่า
อืม
ที่ทำด้วยอิฐเผาเนี่ยเป็นปราสาทเก่าแก่แล้วก็ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็คือปราสาทภูมิโปนอยู่ที่สุรินทร์ฉะนั้นปราสาทภูมิโปนกับปราสาทพระธาตุดุมเนี่ยรูปร่างใกล้เคียงกันแล้วก็ใช้วัสดุเดียวกัน ในขณะเดียวกันครับผมได้ไปจับองศาเนี่ย ของการหันหน้าของปราสาท
อืม
ปราสาทดุมเนี่ยมามานานแล้วจริงๆปราสาทดุมเนี่ยไม่ใช่มีอันเดียวนะ
อ่ะเป็นไงบ้าง โอ้
เป็นสามเป็นสาม
สามองค์
อันเรียงกัน
โอ้สามองค์
แต่ว่าอันข้างๆเนี่ยสองข้างเนี่ยได้หายไปแล้ว
อืม
แต่เหลือฐานราก ซึ่งซึ่งจะเหมือนกับปราสาทพระโคครับที่มีสามองค์เรียงกันฉะนั้นผมได้ไปจับเอ่อเขาเรียกว่าแนวแนวเส้นทางดาราศาสตร์ ก็พบว่าเป็นแนวเดียวกัน หันหน้าไปในทิศเดียวกันกับพระธาตุเชียงตุง
อืม
คือที่มุมกวาด แปดสิบองศา
แปดสิบองศา
แปดสิบองศาก็คืออย่างนี้ครับสมมติว่าเรา